สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้ว ในหัวข้อเรื่องการนำหลักเศรษฐกิจพอเพียง มาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน เป็นชั่วโมงที่สองแล้วนะคะ โดยครูยานินีจันทานี และนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ทุกคนค่ะ ก่อนที่เราจะไปเข้าเนื้อหากันนะคะ เรามาทบทวนความรู้เดิมก่อนนะคะเด็กๆหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงคืออะไรจำได้ไหมคะอ่าทุกคนดูจอไปพร้อมกันนะคะ หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง คือการดำเนินชีวิตโดยยึดหลักสามห่วงและสองเงื่อนไข พอจะคุ้นๆไหมคะสามห่วงในที่นี้ก็จะมี หนึ่ง ความพอประมาณ สอง มีเหตุผลและ สาม มีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดีนั่นเองค่ะ แล้วสองเงื่อนไขของเราล่ะคืออะไร จำ keyword ที่ครูเคยให้ท่องไปได้ไหมคะ เงื่อนไขความรู้คู่ คู่อะไรเอ่ย ความรู้คู่คุณธรรมนั่นเองค่ะ เงื่อนไขความรู้ก็จะมีความรอบรู้ รอบคอบ ระมัดระวัง และเงื่อนไขคุณธรรมก็จะมีความซื่อสัตย์สุจริต ขยันอดทน สติปัญญา แล้วก็การแบ่งปันนั่นเองค่ะ แต่ใดๆก็แล้วแต่การที่เราจะดำเนินการตามหลักสามห่วงสองเงื่อนไข เราจะต้องยึดหลักอะไรด้วยคะ ยึดหลักทางสายกลางนั่นเอง ทางสายกลางเป็นยังไง ทางสายกลางก็คือการที่เราเนี่ยทำโดย ไม่ตึงเกินไปและไม่หย่อนเกินไป ทำอยู่ในความพอดีนั่นเองค่ะ ซึ่งเมื่อเราดำเนินชีวิตตามหลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงได้แล้ว มันก็จะนำไปสู่ด้านเศรษฐกิจ สังคม สิ่งแวดล้อม วัฒนธรรม ก่อให้เกิดความสมดุลและพร้อมรับต่อการเปลี่ยนแปลงนั่นเองค่ะ ทีนี้นะคะ เรามาเข้าสู่เนื้อหาในชั่วโมงนี้กันนะคะ เด็กๆเห็นภาพในจอของตัวเองไหมคะว่าเป็นภาพอะไรเอ่ยอ่าในภาพมีอะไรบ้างคะ ในภาพก็จะมีคุณแม่กำลังยิ้มอยู่ แล้วก็คุณพ่อก็ยิ้มเหมือนกัน แล้วก็จะมีเด็กผู้หญิงกำลังทำอะไรคะ กำลังหยอดเหรียญลงในกระปุกออมสินหมูนั่นเองค่ะ นี่แหละค่ะ คือสิ่งที่ครูต้องการให้โฟกัส ก็คือภาพของเด็กผู้หญิง ที่กำลังหยอดเหรียญลงไปในกระปุกออมสิน เด็กๆคิดว่าการกระทำนี้ค่ะ มันเป็นการปฏิบัติตามหลักของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างไรบ้างคะ พอจะคิดออกไหม ถ้างั้นเรามาดูไปพร้อมๆกันค่ะ ว่าสิ่งที่ งั้นเรามาดูไปพร้อมๆกันนะคะ ข้อที่หนึ่งก็คือ เป็นความประหยัดอดออม ทำให้มีเงินเหลือใส่กระปุกออมสินนั่นเองค่ะ ต่อมาข้อที่สองคืออะไร ข้อที่สองก็คือ ความมีเหตุผล ความมีเหตุผลเด็กๆจำได้ไหมว่าอยู่ในหลักการข้อไหน อ่า อยู่ในสามอะไรคะ สามห่วงนั่นเองค่ะ ความมีเหตุผลทำไมเอ่ย ความมีเหตุผลที่จะเก็บเงิน ออมเงินไว้เพื่อเอาไปใช้ในยามจำเป็นในอนาคตนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ เรามาดูกันว่าในชีวิตประจำวันของเราเนี่ย เราสามารถนำหลักของเศรษฐกิจพอเพียงไปประยุกต์ใช้ในด้านใดได้อีกนะคะ นักเรียน อ่ะ ข้อแรกก็คือเรื่องของความประหยัดอดออมใช้จ่ายแต่สิ่งที่จำเป็น ต่อมาข้อที่สองก็คือการช่วยเหลือผู้อื่นแล้วก็แบ่งปันต่อผู้อื่นนั่นเองค่ะ สาม การซ่อมแซมสิ่งของที่ชำรุดออกมาใช้ใหม่ และ สี่ ความซื่อสัตย์สุจริต ห้า ความอดทน หก คืออะไรเอ่ย คือความขยันหมั่นเพียร และ เจ็ด ข้อสุดท้ายนะคะ ก็คือการรับประทานอาหารอย่างพอดีไม่เหลือทิ้งขว้าง ข้อนี้เด็กๆทุกคนสามารถทำได้ด้วยตัวเองได้เลยนะคะ แล้วคราวนี้จากเจ็ดข้อที่ครูบอกมาทั้งหมดนะคะ เด็กๆคิดว่าในชีวิตประจำวันของเราเนี่ย เราสามารถทำข้อไหนได้อีกไหมคะ นอกจากการรับประทานอาหารอย่างพอดีไม่เหลือทิ้งขว้าง อ่า เด็กๆลองนับนิ้วกันดูนะคะว่าในเจ็ดข้อนี้เด็กๆสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้กันกี่ข้อนะคะ แต่ถ้าใครยังคิดไม่ออกนะคะ หรือใครยังนับนิ้วไม่เสร็จ ครูมีแนวทางมาให้ว่าเราเนี่ยสามารถนำหลักเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยไปใช้ในชีวิตประจำวันในด้านไหนได้บ้าง โดยวันนี้ครูยกตัวอย่างมาทั้งหมดสามข้อนะคะ ข้อที่หนึ่งก็คือการใช้จ่าย การใช้จ่ายนักเรียนสามารถไปใช้ตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงได้อย่างไร ก็คือใช้เงินเท่าที่จำเป็น ถ้านักเรียนใช้เงินเท่าที่จำเป็น ก็จะเกิดประโยชน์โดยการที่ว่านักเรียนจะมีเงินออมเก็บไว้ใช้ในยามจำเป็นนั่นเองค่ะ เพราะถ้าเราใช้เงินหมด เวลาเรามีปัญหาเดือดร้อน เราก็จะไม่มีเงินเหลือไว้สำหรับการมีปัญหาของเรานั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อมานะคะ เรื่องการรับประทานอาหาร การรับประทานอาหารก็สามารถเลือกใช้โดยการที่รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ เพราะการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์เนี่ยจะทำให้ร่างกายของเราได้รับสารอาหารที่ครบถ้วนและก็ประหยัดค่าใช้จ่ายอีกด้วยนะคะ เพราะว่านอกถ้าเรารับประทานอาหารที่มีประโยชน์แล้วก็ที่จำเป็นเนี่ยเราก็จะไม่ต้องไปซื้ออาหารที่ไม่มีประโยชน์แล้วก็ราคาแพงสิ้นเปลืองนั่นเองค่ะ ต่อมาเป็นเรื่องของการแต่งกาย การแต่งกายก็คือการซ่อมแซมเสื้อผ้าที่ชำรุดแทนการซื้อใหม่ เพราะว่าถ้านักเรียนเสื้อขาดแค่เล็กๆน้อยๆ เราสามารถไปซื้อเข็มกลับได้ในราคาหลักสิบบาท มันจะทำให้ประหยัดเพิ่มขึ้นจากการที่นักเรียนจะไปซื้อเสื้อใหม่ในหลักร้อยนะคะ ซึ่งขั้นตอนนี้เด็กๆบางคนอาจจะยังไม่สามารถทำได้ด้วยตนเอง เราก็อาจจะต้องอาศัยผู้ปกครองในการช่วยเหลือซ่อมแซมเสื้อผ้าของเรานั่นเองค่ะ นะคะ ครูมีตัวอย่างคลิปวิดีโอการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันสั้นๆให้นักเรียนดูว่านอกจากตัวเราเอง คุณพ่อคุณแม่ หรือบุคคลรอบตัวเราเนี่ยสามารถนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยมาใช้ได้อย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะ
หลักการนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในชีวิตประจำวัน ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง จากแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมหาราช ที่ทรงให้แนวทางการดำเนินชีวิตแก่ประสบนิกรชาวไทย ตลอดนานกว่า สามสิบ ปี คือ ใช้จ่ายสามส่วน และเก็บออมหนึ่งส่วน ฉันและครอบครัวได้นำมาปฏิบัติ ทำให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ภายใต้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง คือ การนำไปใช้ชีวิตประจำวัน ครอบครัวของฉันอยู่แบบเศรษฐกิจพอเพียง ตามแนวพระราชดำริที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงตั้งไว้ดังนี้ พอมีพอกิน ปลูกพืชสวนครัวไว้กินเองบ้าง ปลูกผลไม้ไว้หลังบ้าน สองถึงสาม ต้น พอที่จะมีไว้กินเองในครัวเรือน แบ่งให้เพื่อนบ้านบ้าง เหลือจึงขายไป หลักการและแนวทางสำคัญในการดำเนินงานเกษตรตามแนวทฤษฎีใหม่ ที่แบ่งออกเป็นสี่ส่วนตามอัตราส่วน ขุดสระเก็บกักน้ำ พื้นที่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ให้ขุดสระเก็บกักน้ำ เพื่อให้มีน้ำใช้สม่ำเสมอตลอดปี โดยการเก็บกักน้ำในฤดูฝน และใช้เสริมการปลูกพืชในฤดูแล้ง หรือระยะเวลาที่ฝนทิ้งช่วง ตลอดการเลี้ยงสัตว์ และพืชน้ำต่างๆ เช่น ผักบุ้ง ผักกระเฉด โสน ปลูกข้าว พื้นที่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ให้ปลูกข้าวในฤดูฝน เพื่อใช้เป็นอาหารประจำวันสำหรับครัวเรือน ให้เพียงพอตลอดปี โดยไม่ต้องซื้อหาในราคาแพง เป็นการลดค่าใช้จ่าย และสามารถพึ่งตนเองได้ ปลูกผักผลไม้ยืนต้น พืชไร่ พืชผัก พื้นที่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ให้ปลูกผลไม้ ไม้ยืนต้น พืชไร่ พืชผัก พืชสมุนไพร อย่างผสมผสานกัน และหลากหลายในพื้นที่เดียวกัน เพื่อใช้เป็นอาหารประจำวัน หากเหลือจากการบริโภคก็นำไปขายได้ เป็นที่อยู่อาศัย และอื่นๆ พื้นที่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ใช้เป็นที่อยู่อาศัย เลี้ยงสัตว์ ถนนหนทาง คันดิน โรงเรือน และสิ่งก่อสร้างอื่นๆ รวมทั้งคอกเลี้ยงสัตว์ เรือนเพาะชำ ฉางเก็บผลิตผลทางการเกษตร พออยู่พอใช้ ทำให้บ้านน่าอยู่ ปราศจากสารเคมี กลิ่นเหม็น ใช้แต่ของที่เป็นธรรมชาติ รายจ่ายลดลง สุขภาพจะดีขึ้น คุณพ่อของฉันและฉัน มักเน้นเกี่ยวกับเรื่อง ไฟฟ้าและน้ำประปา ท่านให้พวกเราช่วยกันประหยัด ไม่ว่าจะอยู่บ้านหรือโรงเรียน ก็ควรปิดน้ำ ปิดไฟ เมื่อเลิกใช้งานทุกครั้ง พออกพอใจ เราต้องรู้จักพอ รู้จักประมาณตน ไม่ใคร่อยากใคร่มีเช่นผู้อื่น เพราะเราจะหลงติดกับวัตถุ ชีวิต โดยจะอยู่ในกิจกรรม ออมวันนี้เป็นเศรษฐีวันหน้า เมื่อมีรายได้ในแต่ละเดือน จะแบ่งไว้ใช้จ่ายสามส่วน เป็นค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าโทรศัพท์ ค่าจิปาถะ ที่ใช้ในครัวเรือน รวมทั้งเสื้อผ้า เครื่องใช้บางอย่างที่ชำรุด ฉันจะยึดความประหยัด ตัดทอนรายจ่ายในทุกๆวันที่ไม่จำเป็น ลดละความฟุ่มเฟือย การปฏิบัติตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง ยึดหลัก พออยู่ พอกิน พอใช้ ยึดความประหยัด ตัดทอนค่าใช้จ่าย ลดความฟุ่มเฟือยในการดำรงชีพ ความเป็นอยู่ที่ไม่ต้องฟุ่มเฟ้อ ต้องประหยัดไปในทางที่ถูกต้อง ยึดถือการประกอบชีพด้วยความถูกต้องและสุจริต ความเจริญของคนทั้งหลาย ย่อมเกิดมาจากการประพฤติชอบ และการเลี้ยงชีพชอบเป็นสำคัญ
เอาละค่ะ มาถึงช่วงท้ายชั่วโมงกันแล้วนะคะ หลังจากที่เราศึกษาเนื้อหาแล้วก็ดูคลิปวิดีโอประกอบไปแล้วนะคะ ตามธรรมเนียมของเราทุกครั้งเมื่อเราเรียนเสร็จ เราก็จะต้องมีกิจกรรมทดสอบความเข้าใจใช่ไหมคะสำหรับวันนี้ครูก็จะมีใบงานเรื่องการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน ให้นักเรียนได้ลองทำทดสอบความเข้าใจกันนะคะ สำหรับลิงก์ดาวน์โหลดใบงาน สามารถกดดาวน์โหลดได้ในท้ายวิดีโอ YouTube นี้เลยนะคะ ข้างล่างเลื่อนลงมา แล้วก็สำหรับวันนี้ครูต้องขอลาไปก่อน สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะ